พูดไปแล้วก็หัวเราะกันโอ้
วันนี้ผมอยู่ที่ร้านโมรินนะครับผมก็คือว่ามาซื้ออุปกรณ์ ตกแต่งรถนี่แหละนะฮะ
เดี๋ยวนะผมเปิดดู
ทีนี้เนี่ยผมก็ มาเจอพี่เขาพอดีนะครับพี่เขาบอกว่ามีงาน จะมีงานจัดงานของบริษัทโมรินนะครับแต่ว่าไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองให้พี่เขาบอกเองนะครับผมนะอยู่ร้านโมรินมีอุปกรณ์มากมายนะครับ นะ จานเบรกนะครับอย่างดีนะครับแข็งๆนะฮะ มีน็อต แบบที่ต้องการนะครับผม ตรงนู้นนะครับ นี่รายละเอียดเล็กๆนะครับเดี๋ยว บอกผมหน่อยวันไหนนะพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ครับ <laughs> อันนี้จะถามพี่สองคนเขานะครับขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ได้ครับผมตามสบายเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมเปิดงานดู
ครับผม นี่ผมจะให้ดูจานนี้ก่อนนะครับจานนี้สวยมากนะครับ เนี่ยในบริเวณในร้านนะครับผม
ต้องลงในเพจอันไหนแล้วแต่ที่ต้องเปิดเข้าไปดู
เนี่ยฮะก็จะ
อ๋อไอ้นี่ก็อะไรเพจ
ทำเป็นรถโชว์นะครับผมรถโชว์นะครับแล้วก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับ
สามเปล่า
มากมายนะครับผม มีสายนะครับ มีอุปกรณ์
ถ้วยรางวัลเป็นของรถยนต์นะครับพี่ ทีม YK
ฮะ อะไรนะ
ทีม YK พี่ถ้วยรางวัลเป็นของรถยนต์ทีม YK
อ๋อ ถ้วยรางวัลเป็นของทีม YK
ครับผมเชิญดูได้แบบลูกสาวเขาแก่ขับนะน้องคนนี้นันทนิต
ของรถยนต์ อ๋อคนนี้เหรอ
ขับนี่ใช่ครับได้แชมป์ระดับประเทศนะครับ
นี่นะ นี่ลูกสาวเขาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
บอส
<laughs> บอสใหญ่
คนเล็ก
ครับผม
พี่ผมหาป้ายก่อนหาไม่เจอ
ครับผมพี่หาเลยครับ
ถ่ายนะพี่ถ่ายเขาลงเลยถ่าย
ครับได้ครับพี่ โอเคฮะเดี๋ยวผมพาดูในร้านก่อนนะครับผมในร้านก็ประมาณนี้ครับ มีจานนะครับส่วนจานเบรกนะครับผมแล้วก็จะมีส่วน พวก ขาเบรกนะครับขาเหยียบเบรกนะฮะของแต่งนะครับผม แล้วก็มีน็อตนะครับ น็อตเนี่ยจะมี ไทเทแล้วก็สีทองนะครับแล้วก็จะมีหลายแบบอยู่มีสเตอร์ด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสเตอร์อลูมิเนียมครับของพวกรถวิบาก
ครับผม
พวก KLX 150 140
อ๋อพี่บอกผมก็ได้ครับผมลองแนะนำให้ผมหน่อยก็ได้ครับผม
ได้ผมอันนี้ก็เป็นจานเบรกพวก KLX พวกนี้ก็เป็นน็อตสแตนเลสมีทุกไซส์ทุกรุ่นนะครับผม
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เราผลิตเองเป็นพวก ของไอ้ R3 ที่กันแข้ง
อ๋อตัวนี้ R3
ใช่ครับมีหลายรุ่นให้สอบถามได้ครับ
กันแข้ง
อันนี้ก็
กันความร้อนใช่ไหมพี่เนี่ยกันแข้ง
มันจะเป็นเหมือนกันแข้งเวลาล้มอะไรเงี้ยครับกันเป็นรอยครับกันแข้งครับกันแข้งแตกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อกันรอยอ๋อ อ๋อกันล้มกันรอย
ครับผมอันนี้ก็เป็นพวกสายระบายน้ำมันเครื่อง
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพวกสเตอร์รถพวกโนตระกูลโนวาอะไรเงี้ยพวกโซนิกพวกแดก
อ๋อ
LOS อะไรเงี้ยครับผม
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นหัวสายนะครับ
นี่เป็น ครับ
หัวสายต้องดูด้านนี้พี่หัวสายมันสาย
ได้ครับผม แป๊บนึงพี่ นี่ก็เป็นน็อตล้อทั่วไปนะครับ
ใช่ครับน็อตก็มีทุกแบบครับ
มีทุกแบบน็อตมีทุกแบบนะครับผม น็อตเอยแหวนเอยมีทุกแบบนะครับ แล้วก็มี บูทด้วย
ของเราไม่ได้เป็นร้านนะพี่เป็นโรงงานผลิต
เป็นโรงงานผลิต
ใช่ครับผมบริษัทลีวัฒนาครับ
อ๋อ คือโรงงานที่นี่คือโรงงานผลิตนะครับผม ไม่ใช่โรงงานธรรมดา นะฮะ ออกมาก็มีทางนี้ก็
ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกสายคันเร่งจานเบรกผ้าเบรกรถยนต์เราผลิตครับของมอเตอร์ไซค์ก็มีครับของเราจะเป็นใยเหล็ก
สายคัน อ๋อใยเหล็กนะครับผ้าเบรก
ใช่พวกปักโคมปักข้างอะไรเงี้ยมีหมดใช่ครับรถยนต์ก็ทำอยู่มี
ของรถยนต์ก็มี อ๋อครับผม แต่วันนี้สวยมาก
ครับ
อันนี้เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ครับงาน CNC
นี่เท่าไหร่พี่ประมาณ
ตัวนี้อยู่ประมาณ500กว่าบาทนะครับพี่ครับ
นะ ถือว่าโอเคนะพี่ผม
จานมันจะมี 2ลายครับจานนอกมันจะมีลายที่เขาเรียกว่าลายแคปซูลอันนี้เป็นลายกลม
อันนี้ลายกลม
ใช่สีเงินก็มีนะครับอันนี้มีทั้งสีเงินสีดำ
อ๋อนี่
เรียกลายนั่นลายแคปซูลครับ
ของโมรินนะครับถ้าหากใครสนใจลองเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ
จะมี2ที่นะพี่
อ๋อ
อยู่ตรง เทียนทะเลอยู่ตรง มาถ้ามาถนนบางเทียนชายทะเลจะเห็นธนาคารกสิกรอยู่ในซอยนี้ตรงนี้ครับจะเป็นโกดัง
โกดังอ๋อ
แต่ถ้าอีกที่หนึ่งก็คือตรงข้ามปั๊มปตท.สแกงามระหว่างสแกงาม13กับ15ตรงนั้นจะเป็นร้านใหญ่เลยครับเข้าไปดูนั้นก็ได้ครับพี่เหมือนกันครับแต่ตรงนั้นเอาของจะเยอะกว่าที่นี่คือว่าตรงนั้นเขาเป็นหน้าร้านใหญ่เลยครับก็ไปดูได้เลยพี่
ครับ ครับผมโอเคครับผม
ครับ
นะฮะถ้าหากใครมาซื้อเองไม่ได้ฝากผมมาก็ได้ครับผมคิดค่ารถ100นะครับ
ครับผมถามฟรีเข้ามาได้เลยพี่ หรือว่าเข้าไปดูที่ไอ้ร้านลีวัฒนาใน Shopee ก็ได้มีครับอันนี้ก็เป็นพวกสายคันเร่ง
อ๋อ
พวกการ์ดแฮนด์พวกที่วางแก้วของพวกฟีโน่พวกอะไรเนี่ยเขามีสายคลัตช์
อ๋อ ครับผม
แดด LS มีหมดเงี้ยโซนิกอันนี้ก็เป็นพวกประกับคันเร่งนะ ประกับคันเร่งก็จะมีหลายแบบพี่นี่เป็นของเหมือนคล้ายๆพวก RS ประกับเอาไปแต่งเอาครับ อันนี้จะเป็นประกับของไฮเทคที่เป็นชุดลูกปืนเป็นลูกปืนตัวนี้
ครับผม
มันจะลื่น
ครับ
อันนี้ก็เป็นประกับตัวธรรมดา ครับผม แล้วก็เป็นพวก oil cooler เงี้ยครับ oil ระบายความร้อนน้ำมันเครื่องพวกนี้ก็จะมีทุกแทบทุกรุ่น
นี่ใส่รุ่นอะไรได้บ้างพี่
มีแทบทุกรุ่นเลยพี่ติดสอบถามได้เลยครับ
อ๋อ
มีตั้งแต่เวฟ
มีแทบทุกรุ่นนะครับ
ใช่เวฟมังกี้พวก KLX พวกอะไรเงี้ย
ในเพจโมรินของพี่มีไหมครับ
มีครับมีบอกหมดครับ
มีบอกหมดใช่ไหมครับ
แล้วก็พวกแฮนด์เนี่ยครับพวกเป็นแฮนด์
ครับผม
พวกแฮนด์นี่ก็มีหลายรุ่นครับ แฮนด์ PCX แฮนด์วิบากแฮนด์มอเตอร์คอร์สพวกนี้ครับมีทุกแบบซูเมอร์อันนี้เป็นแฮนด์ซูเมอร์พวกซูเมอร์เงี้ยครับพวกนี้
แฮนด์มีหมดนะครับ ครับผม
นี่ก็เป็นพวกแฮนด์ทรง KSR เงี้ยแต่ว่าเขาจะไปแปลงใส่พวก MNX พวกอะไรแล้วแต่พวก
ครับ
แฮนด์มัน22 มิลเท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะไปแปลงเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยใส่ได้
อ๋อแฮนด์มันเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับความโตเขาเรียกของเนี้ย 22 มิล
ครับ ครับผม
ถ้าเป็น fat bar แฮนด์อ้วนก็จะเป็น28 มิลก็ใส่ได้แต่ต้องเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์แค่นั้นเอง
ครับผมอ๋อ
มันแปลงได้หมดครับ
ชัดเจนครับผมชัดเจนมากพี่เขาบอกมาวันนี้นะครับ
ครับผม แล้วก็เป็นพวกนี้ก็เป็นหม้อน้ำนี่เป็นตัวโชว์เฉยเขามีทุกรุ่นนะพี่หม้อน้ำ
มีหม้อน้ำมีทุกรุ่นนะครับ
มีแดกทรงโซนิกไอ้แดกทรงโซนิก CB ทรงโซนิก มี KR มีเซอร์มีพวก PCX พวกอะไรเนี่ยครับใส่ได้
อ๋อครับผม ก็แต่ว่า
ของพวกนี้เรามีรับประกันหมดนะพี่คือเอาไปใส่มีปัญหาอะไร
มีรับประกันหมด
มา ใช่ของคือถ้าเกิดมันปัญหามีอะไรเหมือนพวกสายเบรกเงี้ยเนี่ยที่ผมขายเนี่ยสีสาย
อ๋อ ครับ
นี่มันแค่ส่วนน้อยนะพี่มาให้ดูสีเฉยๆ
ครับ
สายเบรกพวกนี้นี่คือผมการันตีให้ผม รับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยพี่จะใส่นานแค่ไหนก็ช่าง
อ๋อ
ถ้าสายแตกสายบวมสายรั่วนี่เอามาเลยผมเปลี่ยนให้ฟรีครับไม่ต้องกลัว
อ๋อ ใช่ใช่ผมเคยเปลี่ยนอยู่พี่
ครับผมคือสายพวกนี้คือไม่ต้องกลัวครับถ้าซื้อเป็น
อ่ะ อันนี้ก็สายเบรกเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่นี่ก็สายเบรกมีสีสะท้อนอันนี้คือเป็นพวกสีสะท้อนสีชมพูสี
อ๋อ ครับผม
คือแล้วแต่สีให้เราเลือกคือสีมาตรฐานที่มันขายดีสุดก็คือ
สายเบรกจะมีหลายสีนะครับ
ใช่มีให้เลือกครับมีอันนี้คือแค่ส่วนน้อยแค่ส่วนน้อยพี่
ขาย ขาย ขายดีสุดสีนี้ใช่ไหมพี่
ใช่คาร์บอนน้ำเงินสีใสอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่ฮะสายเบรกนะครับถ้าใครอยากได้สีไหนลองทักมานะครับผม
ใช่สายพวกนี้มันจะทนความร้อนแล้วก็แรงดันสูงครับ
ครับแล้วอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เหมือนกันพี่เพียงแค่ว่าตัวนี้มันไม่มีพลาสติกหุ้มอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นเส้นเลสพี่จับดูเป็นเลสล้วนๆถักเนี่ยครับใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยนะ อ๋อนี่เขาหุ้มอีกชั้นหนึ่งเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่ราคาสูงกว่าไหมพี่
เท่ากันครับพี่ราคาเท่ากันหมดจะสีไหนก็เท่ากันหมดเลยครับ
เท่ากันหมด อ๋อ แบบนี้ก็มีนะครับแบบว่าที่ไม่ต้องหุ้มนะครับไม่ต้องหุ้มพลาสติกก็มีนะครับ
ใช่ครับ แล้วแต่ชอบพี่แล้ว
แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้คือถ่ายให้ดูนะครับ
ครับผม
ด้วยความกรุณาพี่เขาให้ผมถ่ายนะพี่
แล้วก็ swing arm ก็มีพี่ผม swing arm นี่ผมก็มีทุกรุ่น
อืม
เนี่ย swing arm เนี่ยครับ นี่แหละวันเนี่ยผมบอกเลยพี่งานวันที่ งานจะเริ่มวันที่15ถึงวันที่22เดือนธันวาของปีนี้ครับใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ
งานเริ่ม15นะพี่เริ่ม15ถึงวันที่22
ครับ
เป็นงานของ Motorbike Expo ของบริษัทลีวัฒนาครับ จะจัดที่ไอ
อืม
ถนนสแกงามครับระหว่างสแกงาม13กับ15
ครับผม
ตรงข้ามปั๊มปตทเป็นร้านไอลีวัฒนาใหญ่ๆสีแดงๆเป็นโชว์รูมรถมีร้านกว้างด้านหน้าจะจัดด้านนั้นพี่จะมีสินค้าลดราคาราคาถูกอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่กับข้างโชว์รูมรถใช่ไหมพี่
ที่นั่นมันเป็นที่เดียวเลยทั้งรถของรถยนต์แล้วก็ของมอเตอร์ไซค์จัดอยู่ตรงหน้าร้านใหญ่ๆกว้างๆครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อนึกออกแล้วครับผม
เราน่าก็มีงานคือเขามีงานไม่แน่นะในวันจริงๆเขาอาจจะมีของรางวัลแจกแบบมีของขายราคาถูกลดราคาอะไรเงี้ยให้
อ๋อ
มาดูได้เลยพี่ยังไงของคือว่าถูกเกินครึ่งอยู่แล้วครับ
ครับผม
เหมือนว่าเหมือนงานประจำสิ้นปีอะไรเงี้ยก็จัดงานอาจจะมีรางวัลในงานอาจจะมีรางวัลแจกเล็กๆน้อยๆก็มาดูงานมาซื้อของสินค้าบางตัวอย่างจานเบรกเนี่ยพี่มาซื้อในงานเนี่ยราคาถูกแล้วใส่ฟรีด้วยนะพี่ใส่ให้ฟรีเลยครับ
ขายฟรีด้วย
ใช่ครับผม
แต่ว่าสวยนะผมว่านี่ผม
ใช่ครับ
เนี่ยผมชอบลายนี้เลยเนี่ย
ใช่จานเบรกมันจะมีหลายเกรดนะพี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับผม
อ่าอ่า ชอบลายนี้เลย นี่ฮะตัวนี้จะ ค่อนข้างลายคล้ายๆจูปิเตอร์นะครับตัวเนี้ยครับ จานเบรกนะครับผม จานเบรกมีหลากหลายนะครับเหล็กค่อนข้างดีด้วยนะครับผม
ใช่ผมมันจะเป็นพวกตัวไส้ในจะเป็น CNC ก็มีนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นลายแคปซูลที่พี่ถ่ายเองนะเขาเรียกว่าลายแคปซูลลายนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยลายแคปซูลมันเท่าราคาเดียวกันหมดพี่ลายแคปซูลกับลายกลมก็คือเป็นลายกลมๆก็คือตัวนี้แล้วแต่ชอบพี่เนี่ยครับผม
แต่บางคนชอบตรงกลางเป็นมิเนียมบางคนก็ชอบเป็นเหล็กนะพี่
ใช่ใช่ครับ
แต่แบบนี้มีมิเนียมมีไหมพี่
แต่ไม่ต้องกลัว มีเนียมครับตัวนี้เลยมีเนียมใช่มีเนียมครับอลูมิเนียมใช่ครับอันนี้เป็นอลูไส้ในพวกนี้เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับของผมไม่มีเหล็กไส้ใน
นี่มิเนียมเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
หรือว่าสินค้าพวกนี้ซื้อไปเขามีประกันอยู่แล้วพี่อยู่ถ้าอยู่ในประกันมีปัญหาอะไรเขาเปลี่ยนเคลมให้เราไม่ต้องกลัวครับ
กัน ครับผมกันความร้อนเป็นมิเนียมข้างใน
ใช่ครับมันไม่เชิงว่าการความร้อนมันเป็นความสวยงามเนี่ยพี่จานโตแบบว่าสีระเบิดเนี่ยครับผมเนี่ยเห็นว่าสีสวยๆใช่ครับเนี่ยในงานเนี่ยจะมีลดราคามีขา
โอเค อ๋อ อ๋อนี่เขาเรียกว่าสีระเบิด อันนี้จานกี่มิลครับพี่
เป็นตัวจานผมว่าไม่แน่ใจจานโตเขาเรียกจานโตเป็น 300มิลครับ
อ๋อจานโต อ๋อใส่เวฟได้
ใส่เวฟใส่พวกโซนิกมีขาตรงรุ่นมาในงานพี่ซื้อใส่ให้ฟรีเลย
มีขาด้วยเหรอพี่
มีขาพร้อมตรงรุ่นพี่ถ้าขายแต่จานพี่ก็เอาใส่กันลำบากผมมีขาใส่คาลิปเปอร์เดิมใส่กระบอกโช้คเดิมเนี่ยคือใส่ได้เลย
อ๋อแสดงว่าช่างพี่
วัน งานนี่คือมีใส่ให้ฟรีด้วยมาเลยพี่แล้วขายราคาถูกพี่
เออ เนี่ยนะ
ใช่มีสีสันแบบให้เลือกแต่ง
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ถ้าหากใครสนใจจานโตแบบนี้นะครับผมก็วันงานจะมีขาคาลิปเปอร์ใส่ให้ฟรีด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมคือว่าตามจริงเขาขายเนี่ยมันมีขาคาลิปเปอร์แถมให้อยู่แล้วในตัวครับตรงรุ่นเขาเรียกว่าตรงรุ่น
อ่า ตรงรุ่น
เพื่อเอาไปใส่กับปั๊มเดิม
ครับ
กระบอกโช้คเดิม
ครับผม
ครับเนี่ยมาในงานพี่วันงานวันที่ 15-22 พฤศจิกายน64เนี่ยครับมาเลยพี่เขาจัดงานอาจจะมีรางวัลในงานก็อาจมีเลี้ยงน้ำมีจัดรางวัลอะไรให้แบบมีเล็กๆน้อยๆแต่ถามว่าของสินค้าเนี่ยราคาถูก
ครับ
100% ครับ
อ่า
แล้วบางตัวเนี่ยบอกว่าบางตัวเนี่ยอย่างเช่นพวกจานพวกอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะใส่ให้ฟรีพี่ในงานไม่ได้คิดราคาไม่ได้คิดค่าใส่อย่างเงี้ยพี่เพราะว่าพวกนี้มันก็ไม่ได้ใส่ยากอะไรเงี้ยพี่ถามว่า
แล้วอย่างคลิก125เนี่ยมีไหมครับขาประมาณนี้
มีพี่มี
มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ผมครับแต่ว่าก็อาจจะมีอาจจะเป็นบางรุ่นนะพี่บางรุ่นมันก็อาจจะไม่มีครบทุกรุ่นเพราะจานพวกนี้รุ่นนี้รุ่นพวกนี้ก็เหมือนเพราะว่าสมัยนี้มันก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แล้วเงี้ยไม่ได้ทำเหมือนแบบเป็นของสต็อก
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ ครับผมครับผม อ๋ออ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะพี่ก็ดูสภาพของใหม่เอี่ยมเลยเงี้ยครับผมก็เราก็เอามาขายเหมือนแบบว่า
มาเอี่ยมครับ และที่นี่มีจานประมาณสอง
พวกจาน
สองห้าไม่ใช่ประมาณ256หรือ267เนี่ยมีไหมครับขนาดไม่ถึง260
120 ผมไม่มั่นใจพี่แต่ขนาดจานผมจะเรียกของผมจะมีตรงรุ่นไปเลยพี่ใช่ครับ
ตรงรุ่นอ๋อครับครับครับ โอเคครับผม
ได้ครับผมแล้วก็มีพวก swing arm นะพี่เนี่ย swing arm ก็มีหลายแบบ
สวิงอาร์มมีรุ่นไหนบ้างพี่
เนี่ยเป็นพวกเวฟพวกโซนิกพวกอะไรมีหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากล่องไม่อันนี้คือกล่องไม่ขีด
อืมแพงไหมพี่เนี่ยประมาณตัวหนึ่งคร่าวๆให้ดูหน่อย
คร่าวๆในงานผมว่าตัวหนึ่งก็อาจจะประมาณแค่700-800 พี่
เหรอ โอ้ถือว่าถูกมากพี่โอ้
พี่มาดูพี่ผมบอกแล้วว่าสินค้าราคาถูกครับ
700-800เองครับพี่ถ้าจะอยู่ในงานนะถ้าอยู่ในงานนะครับอย่าง
แล้วงานมีเนียมคือให้ดูเลยพี่งานให้พี่แผนกล้องไกลๆไม่ใช่ว่างานแบบธรรมดานะพี่เป็นงานสวยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดาพี่
มีเนียมนะครับผม
มีเนียมแล้วเชื่อมสวยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับครับผม
เนี่ย
ของเราเชื่อมปิดทุกด้านนะครับไม่ใช่ว่าแค่นี้ครับหูเนี่ย
อืม โอ้โห
รับประกันครับคุณภาพไม่ต้องกลัวครับ
เนี่ย ไม่ธรรมดาครับผมอันนี้ผมดูแล้วแหละรอบหนึ่ง
ครับผม
ดูแล้วนะครับ
งานสวยพี่มาดูให้มิด
สวยสวยมากครับ
แล้วตัวนี้ไม่ได้ว่ามีแค่สีเงินนะมีหลายสีให้เลือกนะพี่
มีหลายสีด้วยนะครับ
ใช่มีหลายสีครับ
อืม
เนี่ย swing arm มันก็จะมีหลายแบบมีทั้งก็เรียกว่าหกเหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่ากล่องพิเศษกล่องหนา
อืม โอเคครับผมประมาณนี้นะพี่
ครับผมพวก KR มีหมด
ก็ ขอบคุณพี่มากนะครับพี่โอเคขอบคุณมากนะครับพี่ สวัสดีครับผม